โอเคนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม Stick War Arekaze นะครับ Pro นะครับ แล้วก็เขียนมาว่าเกม Stick War Pro แล้วเสร็จปุ๊บ แล้วก็นี่ครับ อันแรกเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ กดที่เพิ่มเติมตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลด แล้วก็ดูลิงก์เลยนะครับ ถ้ามันไม่มีลิงก์แล้วก็ ถ้าไม่มีลิงก์แล้วก็ทำอีกนะครับ หาโปรนะครับแบบโปร นี่นะครับ กดมาที่เพิ่มเติมตรงนี้นะครับ แล้วก็กด เข้าไปในลิงก์โหลดเลยนะครับ แล้วก็จำ ชื่อลิงก์เอาไว้นะครับจำชื่อลิงก์เอาไว้ แล้วมันก็จะขึ้นเลข654321นะครับ แล้วก็รอก่อน โอเคพอมันดาวน์โหลดได้เสร็จปุ๊บ นี่นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลย แล้วก็กด กากบาทออก กดดาวน์โหลดไปเลย แล้วก็ดาวน์โหลด ไปดูที่รายละเอียดนะครับ แล้วก็ดูชื่อนะครับ STIC อะไรนี่เลยครับ แล้วก็รอให้มันดาวน์โหลด โอเคครับ รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จนะครับ โอเคครับ หลังจากตอนที่ผมดาวน์โหลดมานะครับ ก็ดาวน์โหลดเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้ว ก็ไปดูนะครับ เมื่อกี้ผมกดเข้าไปมันจะหายหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต้องดูก่อน หายเหรอ เมื่อกี้หายเหรอ อ้าวหาย มันต้องไปดาวน์โหลดใหม่ รอก่อนนะครับ โอเคผมกลับมาที่เดิมแล้วก็กดดาวน์โหลดใหม่ ต้องกดดาวน์โหลดใหม่หมดเลย เวลามันดาวน์โหลดมันก็จะดาวน์โหลดนานหน่อยนะครับ พักหนึ่งไม่ค่อยนานเท่าไหร่ แต่มันก็นานอยู่นะครับ มันน่าจะขึ้นอ้อนี่ไง ขึ้นแล้ว ผมก็ไม่ต้องกดดาวน์โหลดอีกครั้งก็กด เข้าไปที่ STI ผมก็กดเข้าไปที่ไฟล์นะครับ จะใช้ FZA ก็ได้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วมันก็จะกดดาวน์โหลดให้ แล้วเราก็กดติดตั้งไปเลยนะครับ พอกดติดตั้งเสร็จปุ๊บ อ้าว พื้นที่ผมเต็ม ผมต้องลบเกมออก ลบเกมอะไรดี Melon Playground แล้วก็ลองไปโหลดสิ เดี๋ยวผมโหลด Melon Playground ใหม่ โอเค ดูซิว่าจะได้ไหม ถ้าไม่ได้นี่ก็เครื่องผมเต็มจริงๆแล้วล่ะ ขออภัยนะครับที่มีเสียงรบกวน ติดตั้งไม่ได้อีกแล้ว ดังนั้นผมคงต้องลบ Minecraft ไปเลยล่ะ โอ้ Minecraft อุตส่าห์โหลดได้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนดาวน์โหลด Minecraft ของแท้นะครับ ก็กดติดตั้งไปเลย แล้วก็รอมันติด ตั้ง โอเคได้แล้ว แล้วก็กดเข้าไปในเกมเลยนะครับ แล้วก็จะมีเพชรไม่จำกัดเลยนะครับ กดปุ๊บเพชรจะไม่ลดเลยนะครับ แต่มันจะไม่มีที่อัปเกรด ไม่เชื่อเดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ เป็นอะไรอีกเนี่ย โอเค นี่ ซื้อได้จริงนะครับ กดซื้อเลย นี่ผมซื้อทุก skin ให้ดูเลย นี่ซื้อให้ดูเลย เดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูด้วยนะครับ แต่ผมจะไม่เล่นให้ดูนะครับ ให้ท่านผู้ชมไปเล่นเองเลยนะครับ ซื้อนี้ ดูนะครับเพชรไม่ลดเลย เพชรไม่ลดเลย เราไปทำ challenge ก็ได้นะครับ challenge ไฟปะทะน้ำแข็ง เจ้าคนกระดูกปะทะชนเผ่าอำมหิต ก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่ โอเคก็ ลาท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ